เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม เช้านี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวที่เป็นกระแสของทีมในช่วงดึกที่ผ่านมากันก่อน เมื่อสื่ออังกฤษอย่างเดอะมิเรอร์นะครับได้ออกมาโหมกระแสการย้ายทีมของมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีของทัพปีศาจแดงเราไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสอีกครั้งครับในรอบนี้ครับสื่อเจ้าดังกล่าวได้ออกมาระบุว่าทางเปแอสเชเตรียมทุ่มงบประมาณกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่า เก้าสิบ ล้านยูโรมาสู่ขอมาคัสแรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังตัวนักเตะน่ะคือหนึ่งในตัวเลือกหลักของเปแอสเชที่ให้ความสนใจณเวลานี้และก็เคยมีข่าวให้ความสนใจอย่างหนักเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับกับดีลนี้ก็ยังมีรายงานเสริมว่าทางแมนยูไนเต็ดดูยังไม่ค่อยจะพอใจกับข้อเสนอดังกล่าวของทางเปแอสเชนะครับเพราะว่าทางทัพปีศาจแดงเรานะมองว่าคุณภาพบวกกับอายุของมาคัสแรชฟอร์ดนั้นต้องมีราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยครับทำให้มีโอกาสสูงมากที่ข้อเสนอดังกล่าวของเปแอสเชในรอบนี้จะโดนทางทัพปีศาจแดงปฏิเสธไปก่อนทั้งนี้กับผลงานของมาคัสแรชฟอร์ดที่ขาดความต่อเนื่องเดี๋ยวซีซั่นนี้ยิงได้แล้วก็เล่นดีแต่ถ้าว่าซีซั่นต่อมาก็วนลูปกลับมาฟอร์มตกก็ทำให้แมนยูไนเต็ดเริ่มมีแนวคิดว่าจะปล่อยเด็กปั้นของสโมสรรายนี้ออกจากทีมเช่นกันครับนอกจากนี้ก็ยังรวมถึงข่าวที่ตัวเขานะมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับเอริค เทนฮากกุนซือของทีมเนื่องจากคดีในรอบก่อนครับที่หนีเที่ยวไนท์คลับจนถูกดรอปจากเกม เอฟ เอ ครับนัดเจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ซึ่งกับเหตุผลนี้ครับก็อาจจะทำให้ทางกองทัพปีศาจแดงนะตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ทั้งนี้กับผลงานของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับก็ลงสนามเล่นทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า หรือว่าครบ เก้า ปีแล้วครับจนถึงตอนนี้ก็ลงสนามไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบสาม เกมในทุกรายการยิงได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ประตูและก็มีอีก เจ็ดสิบสี่ แอสซิสต์ด้วยกันครับข่าวต่อมาครับกับเรื่องของเมสันเมาท์กันบ้างที่ตอนนี้สอดดราม่าอีกแล้วเมื่อทางซามูเอลลักเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้ออกมาจุดกระแสว่าการที่แมนยูไนเต็ดดึงตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวครับถึงแม้ว่าทางเอริค เทนฮากกุนซือของทีมน่ะสนใจนักเตะจริงก็ตามด้วยกับเรื่องนี้ครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็เผยว่าทางบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนั้นคาดว่าจะฟันกำไรจากภาพลักษณ์ของอดีตมิดฟิลด์ของเชลซีรายนี้ได้มากกว่านี้แต่ถ้าว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาตามคาดครับนอกจากนี้ซามูเอลลักเฮิร์สนะครับก็ยังรายงานเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าก่อนที่เมสันเมาท์จะย้ายมายังแมนยูไนเต็ดนั้นก็มีการคุยแบบส่วนตัวกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลมาแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลอีกรายด้วยครับที่ทำเงื่อนไขพร้อมให้เมสันเมาท์นะเซ็นสัญญาแล้วด้วยเช่นกันส่วนการย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดของเมสันเมาท์นะครับก็เนื่องมาจากแรงจูงใจที่ทางทัพปีศาจแดงของเราเสนอเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งเป็นหมายเลขที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรให้ตัวนักเตะครับแต่ว่าทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องทุ่มเงินจ่ายค่าตัวที่สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับเชลซีพร้อมกับสัญญา ห้า ปีให้กับนักเตะและก็ค่าเหนื่อยที่สูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับ รายงานต่อมาครับเรื่องการเสริมทัพกันบ้างเริ่มที่รายงานของเบนจาคอบกับดีลของชองแคลโตดิโบกองหลังตัวเก่งจากนิสโดยในข่าวดังรายนี้นะครับได้ออกมาระบุว่าทางนิสจะไม่มีส่วนลดใดๆเลยครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าต้องการจะคว้าตัวชองแคลโตดิโบไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งทางนิสนะครับตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามครับเบนจาคอบก็เสริมว่ากองหลังรายนี้นะครับยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของแมนยูไนเต็ดทำให้ยังไม่มีความจำเป็นมากนักที่กองทัพปีศาจแดงต้องเร่งปิดดีลนี้ครับรายงานต่อมาครับจากร็อบดอลสันนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น กับข่าวร่วมกับอีกหนึ่งกองหลังเป้าหมายอย่างโรนัลด์อาราโคกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีของบาร์เซโลนาโดยจากรายงานนะครับระบุว่าทางทัพบาร์ซ่าจะยอมพิจารณาปล่อยโรนัลด์อาราโคออกจากทีมหากว่าได้รับข้อเสนอในระดับที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือว่า แปดสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับไม่ว่าจากสโมสรใดก็ตามช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีข่าวว่านักเตะได้รับความสนใจจากทั้งบาเยิร์นและก็แมนยูไนเต็ดที่กำลังตามจีบอยู่ครับรายงานต่อมาครับจากทาง Daily Mail สื่ออังกฤษกันบ้างนะครับกับดีลของเมสันกรีนวูดที่อาจจะถูกแมนยูไนเต็ดนั้นปล่อยตัวออกจากทีมหลังจากกลับมาจากการยืมตัวที่เกตาเฟ่ครับโดยจากรายงานเผยว่าถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเรื่องอนาคตของเมสันกรีนวูดแต่ก็ตั้งราคานักเตะเอาไว้แล้วนะครับที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือว่า ห้าสิบ ล้านยูโรสำหรับสโมสรที่ให้ความสนใจนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายรอบซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ในตอนนี้นะครับตัวนักเตะได้รับความสนใจจากสองสโมสรในสเปนที่สื่อมุ่งเป้าไปที่บาร์เซโลนาและก็แอตเลติโกมาดริดนอกจากนี้ครับก็ยังมีความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันนะครับถึงเมสันเมาท์ที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มสูบได้สักทีหลังจากหายหน้าไปนานหลายเดือนเลยครับซึ่งทางเทนฮากเนี่ยก็มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้ของเมสันเมาท์เขาจะมีส่วนร่วมกับทีมอย่างแน่นอนแต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าด้วยการบาดเจ็บของนักเตะเขาน่าจะยังไม่ฝืนใช้งานมากนักครับจนกว่าทุกอย่างน่าจะดูปลอดภัยโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเมสันเมาท์ว่าเขามีปัญหาตั้งแต่เกมที่สองของซีซั่นและเขาก็กลับมาลงเล่นได้ช่วงหนึ่งและจากนั้นก็มีการบาดเจ็บอีกครั้งแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีของเราอย่างแน่นอนสิ่งนี้มันสร้างความหงุดหงิดใจให้กับเขาและก็ผมก็เข้าใจดีด้วยดังนั้นผมจึงต้องการอยู่เคียงข้างเขาเพราะว่าเขานะมีความคาดหวังสูงมากเช่นเดียวกับตัวผมผมแน่ใจว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีให้กับเราได้นะแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำให้มันรอบคอบเพื่อให้เขานะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งขั้นตอนนี้ต้องมีความปลอดภัยไปกันทีละขั้นตอนอย่าไปฝืนและก็หวังว่าในช่วงท้ายซีซั่นเขาจะกลับมาฟิตและก็มีส่วนร่วมกับทีมของเราหรืออย่างน้อยนะผมก็อยากจะให้เขามีบทบาทในทีมบ้างหลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็พูดถึงกองหลังตัวเก่าอย่างจอห์นนี่อีแวนบ้างโดยทางเทนฮากนะครับยอมรับว่าการเซ็นสัญญากับปราการหลังวัย สามสิบหก ปีรายนี้นะคือการเซ็นสัญญาที่ดีสุดของทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยครับเพราะว่าในตอนแรกเขานะก็ไม่ได้คาดหวังมากนักว่าจอห์นนี่อีแวนจะช่วยทีมได้มากมายขนาดนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมคิดว่าการตัดสินใจเซ็นสัญญากับจอห์นนี่อีแวนคือหนึ่งในการตัดสินใจให้ดีสุดของเราในซีซั่นนี้ได้เลยล่ะ ผมประทับใจในตัวเขาอย่างมาก เรายินดีมากเลยนะที่ได้เซ็นสัญญากับเซนเตอร์คนที่ ห้า เพราะว่าปกติแล้ว หลายคนมักจะพูดว่าทำไมเราต้องเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กถึง ห้า คนภายในทีม แต่คุณเห็นด้วยตาแล้วนี่ว่าเราคิดถูก และเราก็มีความสุขอย่างมากที่ได้เห็นว่าจอห์นนี่อีแวนน่ะสำคัญต่อทีมของเรามากขนาดไหน เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเวนรูนี่นะครับกับการเคยร่วมงานกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งเขาได้ออกมายอมรับว่า ในตอนที่เขาเป็นนักเตะกับช่วงเวลาที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เขาไม่ชอบเครื่องเป่าผมของป๋าเฟอร์กี้เลยแม้แต่น้อย และก็เคยตวาดกลับด้วยอารมณ์ของความเป็นดาวรุ่ง หลังจากถูกโยกไปเล่นทางตัวริมเส้นครับ แต่ในตอนนี้เขาทราบดีแล้วว่าตอนนั้นน่ะเขาทำตัวแย่ขนาดไหน โดยเวนรูนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ผมยอมรับเลยนะผมไม่ชอบเครื่องเป่าผมของป๋าเฟอร์กี้เลย แล้วผมก็รู้ว่าไม่มีใครชอบหรอก แต่ทุกคนในทีมก็ต้องเจอเหมือนกันหมด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมถูกโยกไปเล่นทางริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วผมทำได้ไม่ดีพอ เขาตะโกนใส่หน้าผมว่านายต้องคิดเร็วกว่านี้ ผมเกิดอารมณ์หลุดขึ้นมาแล้วก็สวนกลับเขาไปว่า ผมน่ะควรอยู่ตรงกลางมากกว่าไม่ใช่ด้านซ้าย หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนให้นานี่ลงไปเล่นแทนผมในช่วงครึ่งหลังทันที หลังเกมจบนะเขาเดินมาจับตัวผมแล้วก็บอกว่านายควรเข้าใจว่านี่คือทีมทำเพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวฉัน หน้าที่ที่นายได้รับทั้งหมดมันก็คือทำเพื่อทีมทั้งนั้น แต่แน่นอนว่าในเวลานั้นผมคือแค่ไอเด็กแสบคนหนึ่งที่ในวันนั้นผมยังไม่เข้าใจมันดีนักหรอก จนในวันหนึ่งผมได้มาเป็นโค้ชที่ทีมดาร์บี้มีนักเตะบางคนในทีมที่เป็นแบบนั้น มันเหมือนผมได้เห็นตัวเองในวันนั้นเลยว่าผมเนี่ยมันแย่มากขนาดไหน และในตอนนี้ผมเข้าใจเป็นอย่างดีแล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม